อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง และกดจอยเลือกเลเวล หนึ่ง สอง สาม เป็นการช่วยเหลือพวกเรานะครับ ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ Art มัน Pop ครับ เราอยู่กับรายการ Art History เย่วันนี้กลับมาสู่ Art History ปกติแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมานำเสนอครับช่างภาพที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งนะครับ ถือได้ว่าเป็นช่างภาพอเมริกันที่มีบทบาทสำคัญในช่วงยุคหลังๆประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ แถวๆนี้ นั่นก็คือ Joel Sternfeld ครับ
The only chance we have is together. Our eyes are open wide, focused on the heat of the battle. We sing open minds and open hearts. The news turned off, let's walk out the door. We sing, we dance, we fight, and we love.
ภาพสีเนี่ยถ้าเกิดจะให้เล่าเหมือนที่ผ่านๆมาหลายๆตอนนะย้อนกลับไปดูได้ เราก็จะรู้ว่าภาพสีเนี่ยถูกยอมรับในวงการศิลปะร่วมสมัยเนี่ยน่าจะยุคประมาณสัก เจ็ดสิบ นะครับจากผลงานที่ชัดเจนที่สุดก็คือวิลเลียมแองเกิลสตันนะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เขาจะถูกเรียกว่าเจ้าพ่อแห่งวงการภาพสีเหมือนต้นกำเนิด จะว่าต้นกำเนิดก็ไม่ใช่ ต้องเรียกว่าเป็นคนที่ทำให้ภาพถ่ายสีเนี่ยมันบูมในวงการศิลปะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยภาพสีมันถูกใช้กับ งานโฆษณาอ่าแต่ว่าในโลกศิลปะไม่ได้รับการยอมรับ ทีนี้ พอวิลเลียมแองเกิลสตันเนี่ยจุดประเด็นขึ้นมาแล้ว วงการศิลปะก็สนุกสนานไปกับการใช้ภาพสี ไม่ว่าจะเป็น street portrait อะไรเต็มไปหมดเลย แต่อันหนึ่งที่น่าสนใจมากนั่นก็คือ landscape landscape เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราให้นึกคำว่า landscape ภาพถ่าย landscape หลายคนหรือช่างภาพหรือใครหลายคนก็น่าจะนึกภาพออกว่ามันจะเป็นอันเซลอดัมใช่ไหมกับภาพขาวดำกริบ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 ของเขานะ shade of gray อะไรอย่างเงี้ยซึ่งนั่นคือภาพจำของ landscape แต่ในยุค แปดสิบ นะครับ คนที่ชื่อโจเอล สเติร์นฟิลด์นี่แหละ เป็นคนที่ทำให้ภาพของ landscape เปลี่ยนไปเลย มันเป็นภาพสีที่สวยละเอียดและมีเรื่องราวที่น่าสนใจ Joel Sternfeld เนี่ยเขาได้สร้างผลงานที่เรียกว่าเป็นบรรทัดฐานใหม่ หรือจะเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของภาพถ่าย road trip เป็นหมุดหมายใหม่ ถ้าเกิดได้ฟังตอนเก่าๆที่เราเล่ามาเนี่ย ไอ้ road trip เนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ American road trip เนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ Walker Evans นะครับที่ออกไปทำสารคดีทั่วอเมริกาเลยโดยเฉพาะเกี่ยวกับปัญหาของชาวไร่ชาวนา ชาวไร่ชาวนาเป็นบ้านเป็นสิ่งก่อสร้างของอเมริกาในยุค หนึ่งพันเก้าร้อย อะไรอย่างนี้นะครับ ก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับช่างภาพรุ่นหลังๆต่อมา อีกครั้งหนึ่งก็คือปี หนึ่งเก้าห้าเก้า นั่นก็คือโรเบิร์ตแฟรงก์กับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า The American อันนั้นก็กลายเป็นหมุดหมายใหม่ของวงการภาพถ่ายที่เขาได้เดินทางไปทั่วอเมริกาแบบ Walker Evans เนี่ยแหละเป็นแรงบันดาลใจให้เขา แล้วก็เก็บเกี่ยวภาพความเหลื่อมล้ำและอะไรหลายๆอย่างที่คนอเมริกันไม่เคยเห็นขึ้นมา หลังจากนั้น road trip ก็เป็นแค่ความฝันของช่างภาพหลายๆคน แต่ Sternfeld ได้ทำให้เกิดหมุดหมายนี้ขึ้นมา ซึ่งหมุดหมายนั้นชื่อว่านี่ American Prospects เห็นไหมเนี่ย อันนี้ลูกเล่นจนขาดต้องมาแปะ เป็นหนังสือภาพที่เรียกได้ว่าเป็นภาพสี landscape ที่เล่าเรื่องอเมริกาได้สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ จนกลายเป็นเรียกว่า masterpiece เลย ไอ้ American Prospects เนี่ยถูกตีพิมพ์ในยุค แปดสิบ ประมาณปี แปดสิบเจ็ด ก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาทำความรู้จักเล็กๆน้อยๆกับโจเอล สแตนฟิลด์หน่อยนะครับเขาเกิดเนี่ยในช่วงสงครามโลกจะหมดแหละ ก็คือปี หนึ่งเก้าสี่สี่ นะแล้วก็จริงๆแล้วประวัติเขาไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ เราจะค้นคว้าหายากหน่อยนะก็คือมันไม่มีอะไรคือแบบไม่ได้มี passion แบบโอ้เรื่องจากไปเจอกับอะไรแล้วยังไงไม่ <laughs> เขาก็เป็นเออวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งที่เสือกเรียนเก่งก็เข้าเรียนมหาลัยดาร์ตมัธซึ่งเป็นมหาลัยระดับ Ivy League เลย <laughs> แล้วก็สอนหนังสือประมาณนี้ จนกระทั่งแถวแถวกำลังจะขึ้น เจ็ดสิบ แถวๆนี้เขาก็ได้ไปร่ำเรียนเกี่ยวกับสีนะครับเกี่ยวกับเรื่องสีกับศิลปินสองคน painting ที่เรียกว่า expert ด้านสีโดยเฉพาะเลยก็คือโจฮันเนส อิทเทนกับโจเซฟ อัลเบอร์สนะครับสองคนนี้เนี่ย เป็น expert ด้านสีที่เสนอทฤษฎีอะไรต่างๆนะครับอย่างเช่นอิทเทนนี่ก็นำเสนอทฤษฎีเป็นคนฝรั่งเศสไงก็ชื่อแบบอ่านยากมาก Farbkreis นะเอาจริงๆก็คือ Circle of Color นั่นแหละในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ประมาณนี้คือสองคนนี้เขาจะนำเสนอทฤษฎีอะไรที่แบบ เอ้ยไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> เอาเป็นว่าเก่งเรื่องสีโดยเฉพาะนะครับ ก็ทำให้ Sternfeld เนี่ยเขามีความรู้เรื่องสีมากๆ มากขึ้น แล้วก็ประกอบกับเขาก็เริ่ม explore ในการถ่ายรูป ในยุค เจ็ดสิบ เนี่ยมันก็จะเป็นยุคที่แมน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 ก็แบบว่าเป็นยุคเฟื่องฟูของการถ่ายภาพเนาะก็ผู้ชายก็ต้องถ่ายรูปเขาก็ explore ในการถ่ายไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามสิบห้า มิล กล้อง medium format อะไรเขาก็ลองไปเรื่อย ลองไปเรื่อย ลองถ่ายแนว street แนว portrait อะไรถ่ายไปเรื่อย จนกระทั่งเขาหลงไหลมันนะ แล้วก็ค้นพบว่าสิ่งหนึ่งที่เขาคิดว่ามันจะเป็นทิศทางของเขาได้ชัดเจน นั่นก็คือกล้อง large format นะครับ กล้อง large format กล้องที่ใหญ่ๆเอาต้องแบบมีผ้าคลุมนี้ แล้วก็เวลาถ่ายก็จะมีแค่ชีตเดียวคือหมายถึงว่าหนึ่ง หนึ่งรูปกดปุ๊บคือหนึ่งชีตขนาดก็จะมีหลายขนาดแต่ขนาดที่ Sternfeld ใช้ก็คือแปดคูณสิบ เพราะฉะนั้นด้วยความใหญ่ของแปดคูณสิบเนี่ยมันทำให้ เก็บ detail สุดๆนะครับ เก็บ detail ได้สุดๆ จริงๆก็เหมือนของของ Ansel Adams แหละวิธีการเดียวกันและขนาดอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เก็บรายละเอียด แล้วก็สีได้แบบ detail มาก ทีนี้มันก็อยู่ที่การเล่าเรื่องแหละ Sternfeld ไม่เหมือนคนอื่น หรือไม่เหมือน Ansel Adams แต่ว่าไปในทิศทางของ documentary มากกว่า สำหรับใครที่สนใจคอร์สเรียนศิลปะและกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึง Merchandise ของ Wolf in Sheep นะครับ สามารถเข้าไปได้ที่เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท wolf in sheep ดอท co ก็อย่างที่บอกครับว่าเขาเดินตามรอย เอ่อ Walker Evans Robert Frank มา เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอีกทิศทางหนึ่งของ Ansel Adams ที่ถ่ายด้วยเทคนิค แต่ว่าอันเนี้ยเทคนิคด้วยและเล่าเรื่องด้วย โหดสัตว์ Sternfeld เนี่ยเขาเน้นในการเล่าเรื่องในจุดแข็งของเขาเนี่ย ในหนึ่งภาพเนี่ยนอกจาก composition ที่ดี มันยังมีเรื่องที่คมคายมากเอ่อหลาย ๆ เรื่องมันเป็นเรื่องตลกร้ายแอบซ่อนอยู่ใน detail เล็ก ๆ เหมือน photo hunt <laughs> อะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้ในเมื่อเรียนมาขนาดนี้แล้วมันจะไม่ใช้ได้ยังไง นั่นก็คือสี เพราะฉะนั้นภาพของเขาอะสีมันสวยมาก แล้วก็ มี detail มีเรื่องอีกเพราะฉะนั้นมัน complete มาก ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไม American Prospect มันถึงกลายเป็นระดับตำนานได้ เจ้า American Prospect เนี่ยเดี๋ยวให้ดูรูปดีกว่า ใหญ่ใหญ่เกิน คือในเนี้ย มันจะเป็นภาพของการเดินทางนะครับ ไปทั่วอเมริกาของ Sternfeld แล้วเขาก็เก็บเกี่ยวเอารูปที่เล่าเรื่องของคนอเมริกันในพื้นที่ต่างๆ ไม่ได้ไม่ได้แบ่งเรื่องชนชั้นหรืออะไรก็ตาม คือเห็นอะไรก็ถ่ายแบบนั้น ซึ่งมันแตกต่างจากการถ่ายรูป อื่นๆตรงไหน ตรงที่ปกติแล้วเนี่ยการถ่ายรูปเราจะเน้นไปที่ capture the moment ถูกไหม แต่ว่าเวลาเราถ่ายด้วยกล้อง large format เนี่ยมันตัดเรื่อง capture the moment ออกไป มันกลายเป็นเรื่องที่เราจะต้องใส่ใจเรื่อง composition การเล่าเรื่องเป็นหลักมากกว่า capture the moment เพราะฉะนั้นความดีงามของ American Prospects ก็อย่างที่เล่าไปแล้วก็คือมันมี details ที่ดี มีสีที่ดี มีเรื่องที่ดี น่าสนใจ มีรูปที่เรียกว่าเป็น super classic อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเนี่ยปึ้มนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเนี้ยมันถูกมองข้ามเรื่องเซตอะไรไม่รู้อะไรยังไง เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็เรียกมาถ่าย portrait เลยก็ได้ หรือถ่ายเป็นวิวก็ได้ คือมันไม่ไม่มีอะไรตายตัว documentary เป็นการ observe ผู้คนชีวิตคนอเมริกัน Sternfeld เนี่ยจริงๆเขาก็ได้ทุนจากมูลนิธิเกเกิลแฮมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูตอนผ่านๆมาเนี่ย พวกช่างภาพระดับโลกเนี่ยก็ได้กันหมด เออ อย่างโรเบิร์ตแฟรงค์เนี่ยถ้าไม่ได้เกเกิลแฮมเนี่ยก็ไม่มีทางจะได้ทำ The American แน่นอนนะไม่มีเงิน เช่นกัน Joel Sternfeld นะครับเขาก็ได้ทุนจากเกเกิลแฮมเนี่ยสองรอบ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด กับปี หนึ่งเก้าแปดสอง อ่าสองปีนะครับ ซึ่งทำให้เขาเนี่ยสามารถถ่ายรูปได้ยาวๆ คือจริงๆแล้ว American Prospects เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ สิบ ปีนะครับ เอารูป การเดินทางของเขา สิบ ปีมารวมกัน ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่า Sternfeld ดูแบบโหงานยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้แม่งต้องมี exhibition สุดยอดแน่นอน ปรากฏว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย เขาเคยแสดงงานใน MoMA เนี่ยนะในยุคยุคที่เขาทำงาน American Prospects เนี่ยแค่ครั้งเดียวและเป็น exhibition หมู่เลยนะไม่ใช่เดี่ยว ซึ่ง exhibition นั้นชื่อว่า Three Americans นะครับทำร่วมกับโรเบิร์ตอดัมส์แล้วก็จิมโกลเบิร์กช่างภาพอีกสองคน แล้วก็มีเขาด้วยรวมเป็นสามคน Solo Exhibition จริงเนี่ยก็คือก่อนหน้านั้นก่อนที่จะเกิดเป็น American Prospects เนี่ย เขาก็เคยไปจัดแสดงที่ฝรั่งเศสมาก่อน ซึ่งก็เป็นแกลเลอรี่ดังของฝรั่งเศสนะ เออไม่ใช่แกลเลอรี่กระจอก แต่ว่าเราอ่ะต้อง <laughs> ต้องเปิดอ่านเพราะว่าออกเสียงไม่ถูกนะ มันเป็นภาษาภาษาฝรั่งเศส อาฮอนทอ อาฮอนทอเดลาโฟโตกราฟี นะครับที่เมืองอาร์ ฝรั่งเศสนะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับเออนี่อ่านยากเหลือเกิน ก็อันนั้นคือก่อนที่จะเป็นโปรเจกต์เอ่อ American Prospects เขาก็ได้ไปแสดงงานนั้นเป็น solo exhibition ครั้งแรก หลังจากนั้นเนี่ยเอาจริงๆแล้วผลงานที่เขาได้จัดแสดงนะครับได้จัดแสดงจริงๆที่เป็นโซโล่ต่างๆมันเริ่มมีในยุค สองพัน มาแล้ว ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆของเขามากกว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเขาแสดง MoMA เป็นกลุ่มไม่เคยเดี่ยว แต่มันหนักกว่านั้นคือจริงๆแล้ว Sternfeld เนี่ยได้ติดตั้งผลงานแบบถาวรนะครับ ผลงานอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ อันนี้เราอยากแนะนำเพิ่มมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ แสดงให้เห็นว่างานศิลปะมีผล ต่อเมืองมีผลต่อสภาพแวดล้อมต่างๆมากๆนั่นก็คือโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Walking the High Line นะครับในปี สองพันสอง โปรเจกต์นี้สำคัญยังไงโปรเจกต์นี้สำคัญเนื่องจากว่าในนิวยอร์กเนี่ยในช่วงต้น ศตวรรษที่ ยี่สิบนะครับมันจะมีการขนของขนส่งสินค้าพวกของสดต่างๆด้วยรถทีนี้มันก็ค่อนข้างวุ่นวายด้วยความที่มันยังถนนการเดินทางอะไรมันไม่สะดวกอืมก็ทำให้ของเสียหรือคนได้รับบาดเจ็บนู่นนั่นนี่ตายอะไรก็เยอะแยะก็เลยมีการ คิดขึ้นมาว่าจะสร้างทางรถไฟผ่ากลางเมืองเลยเพื่อจะส่งของสด เออคุณคุณไหม <laughs> เป็นรถไฟส่งของสดนะเออผ่ากลางเมืองเลย จากฝั่งตะวันเวสต์ <laughs> ตะวันเวสต์ไปทางตะวันอีสต์ซึ่งถูกริเริ่มในทศวรรษที่ ยี่สิบ นะครับแล้วก็มาเสร็จเอาในปี เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ แถวๆนี้นะ รถไฟก็ออกวิ่งไปเรื่อยตึ๊บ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 ขนส่งของจนกระทั่งเข้าสู่ยุค แปดสิบ รถไฟก็เสื่อมตัวลงเรื่อยๆนะ เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เพราะว่า ทรัคก็คือรถบรรทุกและเส้นทางถนนตัดใหม่ต่างๆเนี่ยมันเริ่มเจริญแล้วเริ่มเติบโตมีไฮเวย์มีนู่นนั่นนี่ ก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งไอ้รถไฟที่ผ่ากลางเมืองนี่แหละ ก็ไปทางรถบรรทุกแทนเขาก็เลยหยุดเดินสายรถเจ้าไอ้ไฮไลน์นี้มันชื่อไฮไลน์นะมันชื่อไฮไลน์ก็กลายเป็นที่รกร้างที่ไม่มีใครสนใจเลย ว่ากันว่ามีแผนที่จะระเบิดมันทิ้งในยุค แปดสิบ ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันก็เงียบหายไป ก็กลายเป็นที่รกร้างว่างเปล่าปรากฏ Sternfeld เนี่ยเขาก็ไปเห็นว่าเฮ้ยนี่มัน โอ้โหสวนอีเดน สวยงามมากลองนึกภาพว่า เราอยู่ในสวนดอกไม้แล้ววิวข้างๆเป็นตึกแมนฮัตตันเป็นตึกสูงกลางเมืองอะไรอย่างนี้เขาก็เลยเก็บเกี่ยวภาพ ทั้งหลายเนี่ยนะ ออกมาเป็นโปรเจกต์นี้เขาเปรียบเทียบโปรเจกต์นี้ว่ามันเป็นโปรเจกต์เหมือนตอน Yellowstone คือ Yellowstone เนี่ยถูกค้นพบจากการถ่ายภาพนะครับคือทั้งๆที่คือคนก็ผ่านไปผ่านมาแต่ไม่เคยสนใจแต่สนใจเมื่อถูกถ่ายภาพเช่นกันไอ้เจ้าไฮไลน์เนี่ยไม่มีใครสนใจมันเลยถูกทิ้งจนกระทั่ง เป็นป่าไม้ว่ากันว่ามีพืชพันธุ์ถึงห้าร้อยสปีชีส์นะครับเติบโตอยู่ในไฮไลน์ก็กลายเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้คนหันมาดูว่าไฮไลน์เนี่ยมันมีอยู่จริงนะเว้ยในเมืองแล้วก็สามารถพัฒนามาสู่เป็น Public Space ที่ดีได้ด้วยนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมา ไฮไลน์ก็เลยกลายเป็นถูกพัฒนาในหลายๆจุดให้กลายเป็น Public Space นะครับก็ฝากคุณชัชชาติไม่ใช่ ไม่เกี่ยวนะครับ ก็เป็น Public Space ที่น่าสนใจทีเดียว นี่ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งของ Joel Sternfeld ที่อยากนำเสนอนะ เออจริงๆมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็ลองไปหาดูกันนะครับ photobook เขาทุกเล่มจะใหญ่มาก เพราะว่าเป็น large format ก็ต้องดูให้สะใจนะครับ ขนาดนี้เป็นธรรมดามากนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Wide open, look out world.